อ่าถือว่ามื้อนี้ได้สามอย่าง ซื้อซอยเซียวไปกิน ต้อนลูกต้อนเมียอยู่เฮือนเนาะได้สามอย่าง สบายดีมื้อนี้หมอนคนบ้านๆบ่ได้ลงคลิปดนแล้วเนาะมื้อนี้สิลงคลิปสิไปหาหมู่เนาะไปหาหมู่หมู่เปิดร้าน อันทอดครับทอดขนมเนาะ เป็นจับกล้วยขนมคูบ่ปาติโซบ่เนาะ เดี๋ยวเราติดตามไปนำกันเนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชม ติดตามคลิปหมอนคนบ้านๆแล้วไปนำกันเนาะ อ่าเราขี่รถจักรไปเนาะมื้อนี้ ขี่รถจักรไปมื้อนี้ อ่ะตอนนี้กำลังสิขี่รถออกไปหาหมู่เนาะ อ่ะ ติดตามไปนำกันเลยเนาะ อ่าภาพก็อยากสั่นแน่เนาะ เพราะว่าเอามือเอามือจับถ่ายเนาะบ่ได้ใช้ไม้กันสั่นเนาะ กำลังออกจากบ้านจะไปหาหมู่ ดนละที่บ่ได้เจอกัน อ่าตอนนี้เราก็ขี่ออกมาใกล้ฮอดสีหอมแล้วเนาะ แต่อันนี้ก็อยู่ครัวหลวงเนาะ นี่เป็น ค่ายกาแฟเก่าถือว่าเป็นบ่อนตัดหยิบของกองทัพ อ่าติดตามไปนำกันเนาะ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม หมอนคนบ้านๆ พาขี่เลาะ <laughs> ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์กลางเว็นเนาะมื้อนี้ก็เป็น เป็นมื้อวันพฤหัส พาไปเล่นน้ำหมู่เนาะ ช่วงนี้ก็ประมาณ สองสาม โมงนี่แหละ อ่าเข้าเขตสีหอมแล้วเนาะ สั่นแหน่เด้อเพราะว่าเอามือจับถ่าย อ่าโซนนี้เป็นโซนสีหอมเนาะ ถือว่าจุดเซ็นเตอร์พอยต์ยามมื้อแลง อันน่ะ วัยรุ่นมักมากินอาหารมักมาซื้ออาหารแถวนี้ เซ็นเตอร์พอยต์ เบื้องขวามือนี่ก็เป็นร้านแหนมเนืองดังเนาะ ร้านแหนมเนืองแซ่บ โซนนี้นี่แม่นยามมื้อแลงมานี่คนเต็มแล้วนี่ เอ๊ะกำลังมาตั้งร้านขายเครื่อง เป็นบูธเป็นหยังกำลังตั้ง มื้อแลงนี่คนเต็มอาหารหลายแถวนี้ เนาะ ช่วงนี้ สองสาม โมงยังบ่มีปานใด นี่ ยามมื้อแลงนี่ถือว่าเต็มแล้ว ก็สิมีหลายช่องเนาะที่มาถ่าย อยู่เซ็นเตอร์พอยต์อยู่สีหอมละ บ่ว่าเทิงลาวเทิงไทยเนาะเพิ่นมาถ่ายละ หมอนคนบ้านบ้านก็เคยมาถ่ายอยู่ แต่โดนละ อ่า โซนนี้ก็เป็นโซนแถวอันน่ะ น้ำพุเนาะ โซนน้ำพุ แถวนี้ก็มีร้านอาหารหลายเนาะ สองฟากทาง อันนี้ก็เป็นร้านอาหารดัง ร้านอาหารขอบเจเดอร์เนาะ เย้ น้ำพุน้ำพุเก่าอะ ส่วนน้ำพุลาวแต่สมัยนู้นนะ สมัยปลดปล่อยมานะ ก่อนปลดปล่อยซ้ำบ่จัก สถานทูตบรูไนอันนี้ ขี่ม้าเส้นนี้ถือว่าต้นไม้ร่มเย็นเนาะ อันนี้นี่ทางหน้านี่เป็นหอคำเนาะ หอสำนักงานประธานประเทศ ธาตุหลวงอนุสาวรีย์ นี่หอคำเนาะ ทางหน้านี่ก็วัด ศรีสะเกษกับวัดหอพระแก้ว อันนี้วัดหอพระแก้วเนาะ อ่าเข้าเขตเข้าเขตอันน่ะเข้าเขตบ้านศรีเมืองเนาะ บ้านศรีเมืองบ้านเก้ายอด ทางหน้านี่ เป็นเจดีย์นี่เป็นอันนั้นนะเนี่ย เป็นหอหลักเมืองเนาะ หอหลักเมืองนครหลวงเวียงจันทน์อะ เพิ่นให้เข้าชมอยู่เด้อหอหลักเมืองนี่ อันนี้เข้าเขตวัดศรีเมืองแล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นขาย เครื่องเป็นเครื่องบูชาเครื่องไหว้เครื่องหยัง ให้พ่อแม่พี่น้องมาบูชาแล้วก็กราบไหว้ ข้างหน้านี่เป็นวัดศรีเมืองเนาะ รถก็อยากติดแน่เพราะว่า คน คนมาเข้าวัดศรีเมืองหลาย จะสิใกล้บอนที่ว่าเซียวเพิ่นขายขนมแล้วเนาะ ใกล้ๆนี่แหละแถว แถวถือว่าแถวแถวบ้านทัดขาวเนาะแถวนี้เอิ้นบ้านทัดขาว บ้านทัดขาวบ้านสีเมืองบ้านพะปูพะไซบ้านบึงพะยองเนาะ อันนี้แม่น โรงเรียนสมัยหมอนคนบ้านๆอยู่เด้อเนี่ย เนี่ย อันนี้โรงเรียนมัธยมทัดขาวแต่สมัยหมอนคนบ้านๆเรียนนะ สมัยยังน้อยว่าโรงเรียนมัธยม ห้านเซียวก็อยู่ข้างๆเด้ นี่นี่ห้านเซียวห้านเซียว อันนี้ห้านเซียวแดง สบายดี
โอ้ ไม่ใส่
อ่า อันนี้มาหาปลาแดงเจ้าของห้านขายขนมเพิ่นเนาะอันนี้ แฟนเพิ่นเลยว่าเมเชียวเพิ่น
อืม
ขนมเพิ่นหลาย
ใส่มาเติม
อ่าจอดรถไว้ก่อน จอดรถก่อนเด้อถอดหมวกก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย สบายดีโอ้ผู้ดีมาถ่ายตอน ปลาแดงมันทอดปลาตุ้งโกนะ
โอ้ยโดนหรอ
เพิ่นทอดเฮ็ดสดๆใหม่ๆได้เนี่ยออกจากบ้านเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาทอดเนี่ยเปิดห้าจังโมงแต่ละมื้อเนี่ย
หนึ่งโมง
หนึ่งโมงเนาะโอ้ นี่ทางมีเชียวเพิ่นก็ ลิงแป้งนี่นะ
อืมติดแป้ง
เพิ่นขายนี่มีปลาต้องโกมีหลายอย่างนี่นี่นะ มีโอโล่เนาะ ปาติโซนี่มีอย่างนี้มีอย่างอันนี้เขาเอื้อนอย่าง
อันนี้โดนัท
อันนี้มีโดนัทนี่นะมีหลายเด้อ ผู้ใดได้ไปได้มาเส้นนี้เนาะมาแวะได้เนาะ ทางเส้นทางอ่ะนะถนนท่าเรือ วัดศรีเมืองไปถนนท่าเรือไปรักสามเนาะ ติดกับโรงเรียนมัธยมทัดข่าวเนี่ย เซียวเพิ่น ขายอยู่นี่แหละ จันทร์หาสุกเนาะ จันทร์หาสุกเพิ่นขาย ฝาก พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้ไปได้มามาซื้อซอยเพิ่นเนาะ ถือว่าแซ่บเพิ่นเฮ็ดเองห้านนี้นะ เฮ็ดมาหลายสิบปีแล้วเสี่ยวเฮียนน้ำกันแต่น้อยเพิ่นได้เนี่ย
เอาเลย คนกันได้ปะคนได้
ลูกค้าเพิ่นก็หลายเนาะ
เฮียลูก
มันก็ไปได้ปะ
เฮ็ดมื้อหนึงจักโลนี่แป้งเขาเนี่ย
เครื่องเป่า
เครื่องเป่าพุ่นน่ะโอ้ มื้อหนึง สี่ห้า ล้านบอกได้เนี่ยเพิ่นเอาเงินนี่น่ะ
โอ้ ยานไม่ใช่อะไร
ว่าเอาเอาที่หาล้าน
แต่ร้านหัวข่อยเลย
นี่ เพิ่นทอดขนมอึ่งเนาะ ทุกอย่างพันกีบเลยนี่ ถือว่าอยู่เวียงจันทน์ถือว่าบุมีแล้วทุกอย่างพันกีบเลย ถือว่ามีแต่ห้านเซี่ยวแดงผู้เดียวเด้อ ผู้ใดได้ไปได้มาในเส้น อ่าถนนอ่าท่าเรือเนี่ย วัด วัดศรีเมืองเนาะ วัดศรีเมืองแล่นไปเนี่ยออกไซลักสามจะออกไปขัวมิตรภาพเส้นโบโอเนาะ มาแวะซื้อกันได้อยู่นี่ โอ้ฟูขนาดเนาะ
อืม
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้ไปได้มาเนี่ยถือว่าโชคง่ายละมาเส้นน่ะนะวัดศรีเมืองในบ้านทัดข่าวเนี่ยเห็นเพิ่นโลดสองพ่อเมียเนี่ย จันทร์หาซุก เป็นตาแซ่บเลยเนี่ย สีชีมปฏิโซเซียวกันเนี่ย แซ่บ ใครได้กินร้องให้ติดใจ อ๋อ ช่วงนี้ก็ สามสี่โมงก็ เด็กน้อยเลิกโรงเรียน มาแวะซื้อกิน อันละพันกีบเด้อ ผู้ใดได้ไปได้มามาอุดหนุนเพิ่นแหน่ หาใส่หาใส่บ่ได้ละพันกีบนะ สีสันสวยงาม แล้วก็รับประกันความแซ่บอีก
น้ำมันก็บ่ได้ดำ
น้ำมันเพิ่นเปลี่ยนใหม่ทุกมื้อเลยเด้อนี่เด้อ
แต่ ถ้ามันลูกเครื่องก็สีแก้วแววให้มีแท้
แขกเพิ่นก็เข้ามาซื้อตลอด โอ้สีสันสวยงามหลายเด้อนี่นะ เหลืองห้อยๆสีสันนะ
เลิกก็ห้าโมง
เออเบิดไวเนาะ
เออ
อ่าถือว่ามื้อนี้ได้สามอย่าง ซื้อซอยเซียวไปกิน ต้อนลูกต้อนเมียอยู่เฮือนเนาะ ได้สามอย่าง เพิ่นทอดนี่เพิ่นทอดเตาถ่านเด้อนี่บ่ได้ทอดเตาแก๊สได้เนี่ย ทอดเตาถ่านมันจึงหอมเลยเนี่ยเตาถ่านเตาฟืนนี่นะ โอ้ถือว่าสำเร็จการทอดไปแล้วเนาะเนี่ย ลูกค้าเพิ่นก็ มีเด็กน้อยหลายเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้กับโรงเรียน เอาถือว่ามาฮอดนี่ หมอนหมอนคนบ้านๆจะได้ปิดคลิปมาถ่าย ห้านเซียวเนาะขายขายข้าวต้มขนมเลยล่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชม ได้ไปได้มาแถวธาตุขาว วัดศรีเมืองนี่เนาะ มาแวะซื้อน้ำเพิ่นแหน่ ฝาก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายสบายดี